ดิวค่ะ เจ้าของร้าน The Secret Garden Store นะคะ ทางร้านของเราเปิดให้บริการทาง Facebook แล้วก็ Instagram ค่ะ ที่ร้านก็รับตัดเย็บเสื้อผ้าผู้หญิงนะคะ งาน Made to Order หรือว่างาน Tailor Made รับตัดหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเดรส เสื้อกางเกง กระโปรง กางเกงขาสั้น รวมไปถึงชุดราตรี ชุดออกงาน แล้วก็มีชุดทำงานด้วยค่ะ เขาสูงอยู่แล้วผอมอยู่แล้ว พี่คิดว่าชุดแบบนี้น่าจะได้ไหม
พี่ดิวแต่คุณป้าเคยใช้สีทองมาแล้วนะคะพี่
สีชมพูไหมพี่ที่มันเป็นนูดนะครับ
อ๋อชมพูนี้ใช่ไหม ทีมงานของเราไม่ได้เยอะมากค่ะ แต่ทุกคนก็พยายามเข้าใจแล้วก็ใส่ใจรายละเอียดของลูกค้าแต่ละคนค่ะ จนเป็นวัฒนธรรมของที่นี่ไปแล้วค่ะว่าทีมงานทุกคนจะต้องใส่ใจแล้วก็จดจำได้ว่าลูกค้าคนไหนชอบหรือไม่ชอบอะไร ใครมีสไตล์แบบไหนทุกคนจะต้องจดจำได้ค่ะ ลูกค้าอยากจะแบบอุ๊ยต้นขาใหญ่ไม่เน้นขานะคะ หรือว่าแขนใหญ่ขอเก็บแขนหน่อย เราก็ต้องจดจำรายละเอียดนั้น ให้มากที่สุดอะค่ะ เพื่อที่จะทำให้ลูกค้าพอใจกับงานของเรา Secret Garden เนี่ยเราเน้นเรื่องการบริการเป็นสำคัญ เรื่องการบริการสำคัญมากสำคัญพอๆกับคุณภาพของสินค้าเลยค่ะ ถ้าเราไม่แข็งแรงในเรื่องของการให้บริการ เราก็ไม่สามารถสร้างความไว้วางใจให้กับลูกค้าได้ ซึ่งมันก็สำคัญมากสำหรับธุรกิจออนไลน์นะคะ แต่ดิวก็คิดว่ามันจริงๆแล้วมันก็สำคัญทุกธุรกิจเนาะ The Secret Garden Store เนี่ยเบื้องหน้าเนี่ยมันดูสวยงามมากเลยนะคะ ดูเลิศดูสวยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเบื้องหลังเนี่ยก็โหดนะ เฮ้ย ไม่ใช่แบบนี้
คืออย่างนี้อันเนี้ยมันดูเป็นแบบทางการมากเลย
แก้แล้วแก้อีก แก้ก็ไปอยู่นั่นแหละ ก็ยังแบบไม่ชอบสักที เราก็จะอธิบายให้เขาฟัง หรือให้เขาเห็นภาพหารูปประกอบ ก็ค่อยๆคุยกับเขา เพราะว่าเข้าใจว่าทุกคนก็อยากสวย จะทำยังไงให้ออกมาให้ดีที่สุด ก็ต้องค่อยๆคุย ยังไม่ชอบอะไรอยากปรับตรงไหนไหม อย่าใช้คำว่ารำคาญเลย เพราะว่าเราเป็นอาชีพบริการ
เป็นคนสูงวัยมากเลย ปกมันจะไม่ได้แบบเป็น tailor ขนาดนี้อะ คือปกมันจะต้องแบบผ่าใช่อาจจะแบบจะต้องแก้ชิ้นในอ่ะพี่ว่านะ
เว้า
คือมันจะต้องแบบมีปัญหาให้คอยแก้ เฮ้ย จะทำยังไง ไซส์ผิด ลูกค้า ขอเปลี่ยนไซส์กระทันหัน สีเพี้ยน มันยากค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลพี่ดิวคะ
ขา
คือว่าบ้านช่างเล็กไฟไหม้อะค่ะพี่งานเสียหายไปหมดเลยอะค่ะช่างเล็กปลอดภัยดีค่ะพี่แต่ว่างานเรามันไปหมดเลยอะค่ะ
เหตุการณ์ตอนนั้นคือทุกคนท้อมาก จะทำยังไงให้ชุดเพื่อนเจ้าสาวเสร็จภายใน3วัน OMG
เฮ้ยพี่ขอคุยงานนี่หน่อยดิเน็ตไปหยิบไซส์ลูกค้ามาด่วนเลย
อ่าครับ
เราจะต้องนับหนึ่งไหม
ดิวตัดสินใจประชุมทีมค่ะ คิดและแก้ปัญหาให้รวดเร็วที่สุด แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องทำอย่างมืออาชีพด้วย
งั้นเดี๋ยวดิวคุยกับลูกค้างั้นเดี๋ยวพี่แหม่มช่วยเช็คหน่อยละกันว่ายังไงลง
เราก็แบ่งงานกันไปทำเพื่อให้งานออกมาสมบูรณ์แบบในเวลาที่จำกัด แต่ดิวก็กำชับทุกคนว่างานของเราต้องดีที่สุด อย่าเอาปัญหามาเป็นข้ออ้างค่ะ
เป็นไงบ้างคะน้องแยม
โอเคเลยค่ะพี่สีที่ตอนแรกรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจก็พอเห็นแล้วก็โอเคเลยค่ะ
จนสุดท้ายแล้วพอทุกอย่างมันใช่ลูกค้ามีความสุข เราก็ มีความสุขมากอะเพราะว่าเราเห็นเขาสวย เราเห็นเขามีความสุข เราก็สุขไปด้วยเนาะ ความสุขของลูกค้าก็เหมือนถ้วยรางวัลของดิวค่ะ เราได้ให้ความสุขเขาไปก็เหมือนเราได้รับกลับมาในขณะเดียวกันเหมือนกัน